เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอ ขอบคุณร้านเธอหทัยราษฎร์ขอบคุณงานดีจากแม่ครูยวน แม่เจนนะครับ ขอบคุณเพื่อนปายและเพื่อนทีมาร่วมเป่าเค้กวันเกิดด้วย ทำไมคำว่าเพื่อนเขาถึงให้เราเท่ากันไม่ได้เพื่อนทีผิดอะไร เพื่อนเหมือนกันทำไมเขียนไม่เหมือนกันบัดดี้ที่ไม่ได้แปลว่าเพื่อนนุกธนดลป๊ายปายโอริโอนะ เพื่อนของปายนี่คือพิเศษมากนอนหนู3ตัว1 2 3แต่เพื่อนทีมีนอนหนูตัวเดียวทุกคนเพื่อนธรรมดานะคะ เนี่ยเพื่อนทีก็เพื่อนธรรมดานะแต่เพื่อนปายนี่นอนหนู3ตัวนะพิเศษ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ อ่านคอมเมนต์เพื่อนพิเศษใส่ใจมีแต่ป๊ายปายคนเดียวแค่นี้ก็รู้ใครสำคัญที่สุดเราชอบคำว่าเพื่อนฉบับ นะคะ ชอบเหมือนกันค่ะเพื่อนคนพิเศษที่มีเพียงคนเดียวในโลก สำหรับนุกธนดลเพื่อนคำนี้มีให้แค่ปายคนเดียวเท่านั้นคนอื่นแค่เพื่อนธรรมดา คนอื่นก็คือเนี่ยนอนหนูตัวเดียวแต่สำหรับปายนี่นอนหนู3ตัว เพื่อนคนนี้คนเดียวที่รักมากคนอื่นๆก็แค่เพื่อนธรรมดาเพื่อนคนพิเศษทั้งรักทั้งหวง ทั้งห่วงมากแค่คนนี้คนเดียวฉัตรนภา เพื่อนที่ไม่ได้แปลว่าเพื่อนนะทุกคนใส่นอนหนูเพิ่มจะได้มองความสำคัญเลยไปถึงความสัมพันธ์แบบลึกๆไงล่ะ เพื่อนพิเศษพิเศษมากนะคะ ย้ำว่าเพื่อนคนพิเศษในใจกับเพื่อนทีเอ๊ะเอ๊ะเพื่อนที่ทุกคนรู้ความหมายนะคะ เพื่อนนะคะ เพื่อนปายกับเพื่อนทีเพื่อนทีก็คือเพื่อนธรรมดานะคนนี้ทีพี่ทีนะอันนี้คือคนเพื่อนธรรมดาแต่คนนี้เพื่อนพิเศษเพื่อนพิเศษนะคะทุกคนละไว้ในฐานที่เข้าใจนะทุกคนเพราะฉะนั้นใจฟูใจฟูได้เลยนะ ไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแน่นอนเพื่อนที่พิเศษมากๆเพื่อนธรรมดาคือพี่ทีค่ะแต่เพื่อนปายคือเพื่อนที่พิเศษมากพิเศษสุดๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ ฝากรับชมโฆษณาด้วยนะคะ